มากเลยนี่
เพราะมากเลยลูก
มี ear monitor ด้วย
ใช่กำลัง
เออ
นี่มี ear monitor เดี๋ยวเราเข้าไปหาน้องเนเน่มาเลยไหม
มองอยู่ ไปดีกว่าค่ะไปคุยกับ
ได้ดีกว่าค่ะ
นะครับอรุณสวัสดิ์ครับคุณพ่อ
น้องเนเน่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะอรุณสวัสดิ์ครับอาจารย์นี่
เป็นคุณ
นี่
มาเนเน่มาข้างหน้า
ลุง ใช่
คุณลุงใช่
เลยครับ
ไหมคะ
ไหม
คุณลุงแล้ว
คุณพ่อ
คุณพ่อคุณลุง
พ่อ มาเชิญค่ะนี่คุณลุงนี่คุณพ่อเนเน่มานี่ลูกมา
ค่ะคุณพ่อเด็กมากอะค่ะ
มาเนเน่มาคุยกันข้างหน้าหน่อยครับเชิญเลยครับมา อึ๊บอึ๊บ
โอ้ยตัว
มา
ตัวจี๊ดนึง
ยังไม่พ้นกองเลยลูก
นี่ อายุเท่าไหร่ครับปีนี้
6 ขวบครับ
6 ขวบแล้วนะครับ
เรียนชั้นอะไรลูกเนเน่ เนเน่เรียนชั้นอะไรล่ะ
พ่อเชิญค่ะ
เรียนชั้นอะไรครับเนเน่ครับ
คะ
2/5ครับ
อะไรนะครับ
อนุบาลเหรอ
2ป 2/5
อนุบาล
อนุบาล2/5
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพลงเมื่อกี้ที่เล่นชื่อเพลงอะไรครับ
พระราชนิพนธ์เพลงของในหลวง
อ่าชื่อเพลงอะไรรู้ไหมลูก ใกล้รุ่งหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ยน่ารักจัง
เนเน่ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเห็นคลิปที่เล่นให้กับในหลวงหลายเพลงเหมือนกันเลยคิดถึงพ่อหลวงไหมเอ่ย
คิด
คิดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคิดถึงในหลวงรัชกาลที่9ใช่ไหม
ครับ
ครับโหเศร้าเลย
เนเน่เนเน่รักในหลวงไหมคะ
รักครับ
รักในหลวงต้องถามคุณพ่อดีกว่าเพราะอะไรเนเน่ถึงอินแล้วก็ถึงรักในหลวงอะคะ
มีเช้าวันหนึ่ง
ค่ะ
น้อง ตื่นนอนมา
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเปิดทีวีดูเห็นภาพในหลวง
ค่ะ
กำลังทรงดนตรีอยู่
ค่ะ
อืม
แล้วน้องร้องไห้
อืม
เหรอ
แล้วน้องก็บอกว่า พ่อ หนูอยากทำอะไรให้ในหลวง
ค่ะ
อืม
ก็เลยบอกว่าถ้างั้นหนูมาเล่นเพลงของในหลวงไหม
ค่ะ
ในนี่ก็บอกว่าเอา น้องก็ฟังวันนั้นวันเดียวเลย
อืม
แกะ
ค่ะ
ครับ
เองด้วยไหมคะ
ครับแกะเองฟังวันเดียวแล้วก็
จริงเหรอ
ชวนลุ
คุณลุงอืม
ค่ะ
งมาช่วยติวน้อง
อืม
ก็คือน้องก็แกะเพลงประมาณ 2-3 รอบ
ครับ
อืม
แล้วก็ถามน้องว่าโอเคไหมน้องก็โอเคก็บอกอัดแล้วเขาบอกว่า
อืม
อัดคลิปให้หนูหน่อย
ค่ะ
ก็เลย
อืม
อัด
เก่งจังเลยอ่ะแล้วคือ
นี่ไม่ใช่เด็กธรรมดานะเนี่ย
จริง
อืมจีเนียสนะ
กิฟ
คือใครเป็นคนสอนน้องตีกลองตั้งแต่แรกอะคะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีเลย
น้องดู YouTube
แต่คุณลุงกับคุณพ่อก็ช่วยกัน
อืม
ครับ
เดี๋ยวก่อนน้องดู YouTube
ครับ
เนเน่เนเน่เนเน่ดูคลิปใน YouTube แล้วก็ลองตีเองเหรอครับ
ใช่
ฝึก ต้องฝึกบ่อยไหม
บ่อย
ทั้งวันป่ะครับ
บ่อย
2 วัน
2 วัน
2 วัน
สองวันที
โอ
อย่างนี้เหรอ
2
้
ครับ
วัน
หมายถึงเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์
อ๋
วันธรรมดาน้องก็จะ
อ๋อจันทร์ถึงเสาร์อาทิตย์
อเสาร์อาทิตย์
ไปโรงเรียน
แล้วเรามีชุดกลองที่บ้านให้ลูกไหมครับ
ไม่มีครับอันนี้เป็นกอง ชุดใหม่ที่น้องนายกมอบให้น้องเดิมทีแล้วน้องใช้กองกระป๋องเ
นายกให้มา
ครับ
ป็นกระป๋องสีแล้วก็กระติกน้ำอะไรเงี้ย
ครับ
อ๋อน่ารักจังเลย
เอามารวมกันแล้วก็
แต่นี่นั่นนายกมอบให้
นายกอบจ.จังหวัดพิจิตรครับนายกชาติชาย
อ๋อนายกอบจ คุณชาติชาย
ค่ะ
ครับ
และนี่ไว้ที่บ้านแล้ว
ครับไว้ที่บ้านครับ
โอ้
ดีใจไหมมีชุดกลองที่บ้านแล้ว
ดีใจครับ
ตีทุกวันเลยหรือเปล่าครับ
บางทีก็ ไม่
บางทีก็ไม่
บางทีก็ไม่
ก็ป่วย
บางทีก็ป่วย
ป่วยอืม
นี่อนาคตเป็นมือกลองว่าที่มือกลองอันดับหนึ่งของ
มีเสาร์อาทิตย์
เคยเล่นที่ไหนบ้างลูกเคยเล่นโชว์ที่ไหน
ประเทศได้เลยนะเนี่ย
เคยเล่นที่ไหนมั่ง
บ้างงานบวชเหรอลูกเหรอ
ไม่รู้
เคยเล่นที่ไหนมั่ง
ไม่ค่อยรู้
ไม่ค่อย
ไม่เคย
ไม่ค่อย
รู้
รู้จำไม่ได้
รู้ค่ะ
เคยเล่นงานบวชอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เคยเล่นตามงานบวชงานแต่ง
ค่ะ
ครับ
เป็นแต่วงแห่นาคครับแห่นาคงานทั่วไป
อ๋อ อืมสนุกไหมอย่างนั้นชอบไหมลูก
ซึ่งปกติก็จะเล่นกับคุณพ่อกับคุณลุง
ชอบ
ครับครับ
ใช่ไหมคะแล้วปกติคุณลุงนี่คือเป็นนักดนตรีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ครับ
เหรอคะคุณลุงเล่นอะไรบ้างอะคะ
ก็เล่นแซกโซโฟนกับเปียโนครับ
ค่ะ
เป็นคีย์บอร์ดนะครับ
อืม อ
อืมืแซม
ม
เท่าที่สังเกตดูหลานทำไมถึงไปได้เร็วมากเพราะอะไร
ผมว่าเป็นด้วย ความใฝ่รู้แล้วก็บวกพรสวรรค์เขาด้วยนะ
ครับ
อืม
ค่ะ
ประมาณนั้น
ครับ
ค่ะ
เขาเป็นเด็กที่ ขยัน
ครับ
ค่ะอืม
คือไม่ไปเล่นอย่างเด็กคนอื่นอ่ะเขาจะมุ่งแต่ทางดนตรีอย่างเดียว
ไม่เล่นกับเด็กคนอื่นเขา
เล่นดนตรี
จะดูแต่คลิปที่เป็นกองอย่างเดียวเลย
กลอง เออ
อืม
อืม
คุยกับกุ๊บกิ๊บพ่อว่าล่าสุดเด็กที่เราเห็นว่าเก่งแบบนี้คือจัสตินบีเบอร์เนี่ยนะ
ตีกลองใช่สตินบีเบอร์
ครับ
พ่อว่าโตขึ้นไปนี่จะเป็นขนาดนั้นไหมเป็นไปได้ไหม
ศิลปินดังระดับโลกเลยนะคุณพ่อ
ยังไม่คาดหวังขนาดนั้นครับเพราะว่าน้องยังเล็ก
ถ้า ถ้าคุณ
ให้ปล่อยให้เขาเป็นไปตาม
ใช่คุณพ่อต้องสนับสนุนเขาแบบนี้เพราะว่ากิฟจำได้ว่าที่กิฟดูคลิปจัสตินบีเบอร์เนี่ยอายุประมาณนี้เลย
ธรรมชาติเขาครับ ครับ
แล้วเขาตีแบบนี้เลยจากเอากองเอาเก้าอี้มาตีเนี่ยมีสิทธิ์เลยเห็นว่าก่อนหน้านี้มีเพลงที่ดังมากในโซเชียลเพลงอะไรคะ คลิป
หลวงพี่แจ๊ส 4G
หลวงพี่แจ๊ส 4G
อื ม
เล่นได้
และเดี๋ยวต่อจากนี้ไปเนี่ยก็จะได้มีโอกาสเล่นเพลงนะที่พระองค์ท่านทรงประพันธ์หลายเพลงด้วยกันใช่ไหมฮะคือจะถ่ายคลิปกันอีกหรือว่าจะเล่นกันอีกสักกี่เพลงยังไงฮะ
คือต้องคือน้องยังเล็กมากอะครับคือ
ครับ
เดี๋ยวจะค่อยๆอัดกันเพิ่มไปเรื่อย
ครับแต่วันนี้ยังมีเพลงพระราชนิพนธ์อีกหนึ่งเพลงใช่ไหมพ่อ
ค่ะ
ครับ
มาฝากด้วย
เพลงชะตาชีวิตนะคะ
ชะตาชีวิตซ้อมไหมยังครับ
ซ้อมมาแล้วครับ
มั่นใจไหม
ครับ
เดี๋ยวก่อนวันนี้ป่วยหรือเปล่า
ไม่สบาย
ไม่สบายหรือเปล่าครับวันนี้
น้องเป็นโรคมีโรคประจำตัวเป็นภูมิแพ้
เป็นภูมิแพ้
เป็นภูมิแพ้อีกแล้ว
อ๋อเป็นภูมิแพ้
ค่ะ
ไม่เป็นไรลูกต่อไปเดี๋ยวออกกำลังกายเยอะๆเดี๋ยวก็หายพี่ก็เป็น
นะครับ แต่เราไม่เคยเห็นเด็กใส่ ear monitor อ่ะ
น่ารักเนอะ
ใครเป็นคนสอนให้เขาใส่
เนาะ
ก็ฝึกให้เขา
ฝึกให้เขารู้
ให้ชินอะไรเงี้ยครับ
อืม
เออเออตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ย
น่ารัก เก่งมากลูกเดี๋ยวท้ายรายการนะคะเราจะได้ฟังเพลงพระราชนิพนธ์อีกเพลงหนึ่งนะคะจากน้องเนเน่นะคะเพลงชะตาชีวิตค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ให้เนเน่ได้พักก่อนเนาะลูกนะครับ
แล้วเดี๋ยวเล่นให้
เดี๋ยว
คุณผู้ชมฟังท้ายรายการนะครับ
ค่ะ